แต่ว่ามีการบ่คาดคิดเกิดขึ้น คือน้องนนท์แจ้งมาว่าน้องนนท์ติดโควิดอีกแล้วอีก1คนค่ะ หมอมาตรวจให้อยู่ห้องอยู่ร้านหรือว่านนท์ไปตรวจอยู่โรงพยาบาล
บ่ครับไปตรวจอยู่ สาธารณสุข สาธารณสุขของอันที่ซุ่มผู้คนที่ไปตรวจในห้องนะครับอยู่บ้านพักนั่นแหละครับ
อ๋อไปตรวจอยู่สามแยกแม่นบ่
แม่นครับ
ตรวจแล้วก็ขึ้น2ขีดเลยใช่ไหม
แม่นครับเพิ่นว่าโอ้ติดรายที่สองเพิ่นว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยชาแนลนะคะ
หน้ากูก็มืดแท้โอ้ย
อย่ามาไกลอย่ามาไกล
หน้ากูก็คล้ำคือดำค่ะอียุ้ยคือเป็นจั่งซั้นน่ะ
มึงต้องไปอยู่3 เมตรพอมึงเป็นกบมึงโดดไก่เชื้อโรคมึงก็สิกระโดดคืออัน
เป็นหยังคือเป็นหมองซั้น
มึง เอาหน้ามึงดำเนาะ
บ่แม่นมันก็บ่คล้ำโพด
พี่น้องเอ้ยกักตัว ผู้อื่นนี่อีเม่ไม่ตากิน กินข้าวแล้วกินมาใหม่อีกแล้วนี่
เพิ่นว่าให้กินร้อนๆก็กินร้อนๆ
ก็สิกินดูโพดส่วนสิกักตัวฮอดวันอาทิตย์มึงสิบ่กิ่งไปบ่แต่บ่กักตัวยังกินดูอยู่แฮงกักตัวแฮงกินดูบานบอกอันพวกไอ้หญิงไอ้เย้าซื้อเสบียงมาไว้ให้กินอีกล่ะพี่น้องเอ้ย
ก็กินร้อน ร้อน ลวกคอลงตัว
มื้อนี้นะคะพี่น้องขาจะมาอัปเดตยังบ่ทันได้เข้าบ้านพักเลยที่แรกนี่ลุยว่ากินข้าวแล้วสิเข้าบ้านพักเพราะว่าจะไปดูอาการเด็กๆนะคะบางคนก็นอนยังไม่ตื่นก็จะไปเคาะแล้วก็ห่างกันได้อยู่เมตรนึงคือคุยกันได้อยู่ แต่ว่ามีการบ่คาดคิดเกิดขึ้นคือน้องนนท์ มีอาการเป็นไข้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็แบบขี้งมโฮมมาสั่นเพิ่นมาบานมื้อนี้ตรวจเมื่อคืนนี่บ่พอพี่น้องมื้อนี้ก็เลยตรวจใหม่ไปตรวจใหม่อยู่สาธารณสุข แจ้งมาว่าน้องนนท์ติดโควิดอีกแล้วอีก1คนค่ะขึ้น2ขีดตอนนี้กำลังรอรถโรงพยาบาลมารับเป็นจังไดเดี๋ยวสิโทรถามข่าวให้พี่น้องฟัง น้องนนท์คือเป็นแดนเซอร์ใหม่แต่ก่อนจะเป็นทีม costume นะคะ เดี๋ยวนะจะโทรให้ฟัง อ๋อตอนนี้กำลังติดสายอยู่นะคะ น้องนนท์นี่ก็เป็นผู้หนึ่งที่ อยู่ในวงนะคะอาจจะคือบ่ได้ใกล้ชิดพยาบาลแต่ว่า หมอก็บอกว่าทีมงานนี้คือ 80% คือเสี่ยงอยู่แล้วแต่ว่าคนที่ใกล้ชิดอย่างยุ้ยอย่างแพรวคือ 90-95% รถคันเดียวกันนะ90กับ15แต่ว่าคนอื่นน่ะคือ80เฮาก็ให้เด็กน้อยเข้าบ้านพักกักตัวแล้วก็บางคนบ่ได้เข้าบ้านพักก็อยู่บ้านเจ้าของเพิ่นก็กักตัวคือน้องนนท์จังซี่เพิ่นกลับเมื่ออยู่ร้านคืออยู่ร้านมีคนเดียวในห้องในบ้านนะคะน้องบ่ได้อยู่กับพ่อกับแม่คืออยู่คนเดียวอยู่ร้านเสริมสวยร้านชุดเพิ่น เพิ่นก็เลยกักตัวอยู่หั่นวันนี้ได้ยินข่าวว่าตรวจคือขึ้นนะคะ2ขีดนะคะพี่น้องคะอาจจะเป็นการใส่ไม้ร่วมกันหรือว่าจังใดหรืออย่างจังใดกะเฮาก็คิดว่าอาจจะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะเพราะเฮาอยู่นำกันแหมทุกคนก็ต้องเสี่ยงคือคุณหมอบอกอยู่แล้ว กำลังโทรนะคะกำลังโทร เดี๋ยวเปิดลำโพงให้ฟัง
ฮัลโหลครับแม่
สวัสดีครับลูก
ครับ
ตอนนี้กำลังถ่ายคลิปนะครับเป็นยังไงบ้าง
การ อาการมันจะมีให้แน่นหน้าอกครับ
มีแน่นหน้าอกเป็นบอ
มันก็สิเป็นแน่นหน้าอกที่หนาวๆแล้วก็ไอครับ
มื้อคืนนี้มื้อคืนนี้หลังจากที่บอกในไลน์กลุ่มว่าหนูบอกว่าหนูมีอาการคล้ายที่จะเป็นไข้คิงโฮมๆแม่นบ่บาดมื้อคืนนี้ซื้อมาตรวจแล้วแม่นบ่รอบหนึ่ง
อาการน่ะ แม่นครับ แม่ครับซื้อมาตรวจแล้วมันก็บ่ขึ้นครับแต่ว่ามันบัดนี้มื้อเช้านี่มันหนักตรงที่ว่าผมหนาว
บ่ขึ้น
ไข้เอาตัวร้อนแล้วหนาว ก็เลยว่าโอ๊ยทักหาอั่นแม่ปอก็เลยว่าให้ไปตรวจเนาะก็เลยอั่นทักหาหมอนะครับ
หมอมาตรวจให้อยู่ห้องอยู่ร้านหรือว่านนไปตรวจอยู่โรงพยาบาล
ก็เลย บ่ครับไปตรวจอยู่อั่น อยู่สาธารณสุข สาธารณสุขของอันที่ซุ่มผู้คนที่ไปตรวจในห้องนะครับอยู่บ้านพักนะครับ
อ๋อไปตรวจอยู่สามแยกแม่นบ่
แม่นครับ
ตรวจแล้วก็ขึ้น2ขีดเลยใช่ไหม
แม่นครับเพิ่นว่าโอ้ติดรายที่สองเพิ่นว่า
นนท์ได้ไปใกล้ชิดผู้ใหญ่บ้านไหม
ก็เดินสวนๆกันครับมื้อนั้นมื้อนั้นแหละครับ
สวนกันแม่คิดว่าน่าจะเป็นการที่ใช้ไมค์ร่วมกัน
ที่มื้อ น่าจะแม่น
เพราะว่ามื้อนั้นเรามีการแสดงลำเรื่องเราก็ได้ใช้ไมค์หลายตัวพร้อมกันเนาะแต่ทุกคนคุณหมอก็แจ้งอยู่แล้วแหละว่าทุกคนน่ะคือ 80% คือเสี่ยงอยู่แล้วคือ80เลยแล้วก็คนที่ใกล้ชิดอย่างแม่อย่างพี่แพ้วอย่างพวกแม่ปองสิก็คือ90 95จั่งซี้แล้วแต่ร่างกายคนเราว่าผู้ใดจะ แข็งแรงสิอ่อนแอจั่งซี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือให้พักผ่อนให้เพียงพอถ้าพักผ่อนเพียงพอเราก็จะมีโอกาสติดน้อย
ครับ
ตอนนี้ก็มีอาการนั่นคิงโฮมรถโรงพยาบาลกำลังมารับบ่ลูก
แม่นครับรถโรงพยาบาลเพิ่นกำลังเพิ่นติดต่อมาว่าหั่นนี่ครับเพิ่นกำลังสิมารับ
ก็บ่เป็นหยังดอกคือเดี๋ยวนี้ก็ส่ำไข้หวัดธรรมดาล่ะเราติดแล้วเราก็รักษาตามอาการเท่านั้นตั่ว
ครับ
มันหลีกเลี่ยงบ่ได้เดะเพราะว่างานเราก็ต้องทำใช่ไหมลูก
ครับ
โอเคขอให้หายเร็วๆสู้ๆน่าจะได้อยู่ห้องกับผู้ใหญ่บ้านไหมนี่หรือว่าแยก
น่าจะแยกครับเพราะว่าผมเข้ารุ่น
โอ้เขารุ่น โอเค โอเค สู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะ
ครับผม
เดี๋ยวไม่นานอาจจะมีใครตามไปอีกก็ได้ <laughs> บ่แน่นอนขนาดนนท์บ่อยู่ใกล้ชิดนนท์ยังติด แม่นี่แฮงปอดบ่แข็งแรงโอ้ย แม่แฮงย้านอยู่นี่
ครับรักษาแม่ก็กินยาหลายๆครับ
แม่กินยากินยากินน้ำร้อนกินน้ำร้อนจนว่าลวกคออันสิบ่ตายญ้อนโควิดดอกสิตายญ้อนน้ำร้อนลวกคอนี่ล่ะเพราะว่ากินอันให้มันเย็นกะย้านบ่ฆ่าเชื้อก็เลยกินร้อนๆลวกคอจนลวกลิ้นโพงหมด
ครับ
สู้ๆลูก ถ้ายังไงไปถึงโรงพยาบาลแล้วส่งข่าวแม่ด้วยนะ
ครับ
โอเคจ้า
ขอบคุณครับ
นี่ล่ะพี่น้อง อาการก็ คือเฮ็ดจั่งใดได้เนาะเป็นแล้วเราก็ต้องรักษา เพราะว่าเราก็ไปออกงานนอกมากันกับพื้นที่ไกลเราบ่รู้ว่าใครที่ไปดูไปอะไรเนี่ย มีไผเป็นไผเสี่ยงมาบ้างก็ตอนนี้ก็คือเรามีกำหนดการว่าถ้าหายจากนี้คือเราไม่รับงานนอกแล้ว จนกว่าเชื้อโควิดจะออกไปเบิดจนกว่าจะหายทั่วประเทศนะคะ เพราะว่าคนที่ฉีดวัคซีนคือผู้ใหญ่บ้านนี่ฉีด2เข็มแล้วเด้นนท์นี่ก็ฉีดแล้ว คือคนที่เป็นตอนนี้คือฉีดวัคซีนแล้วทั้งนั้น แต่คนที่บ่ทันฉีดวัคซีนหลายคนอยู่ในวงก็บ่ทันบ่เป็นบ่ทันได้เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาแน่เอานอนกับวัคซีนบ่ได้คือกันนะคะก็นี่ล่ะพี่น้องคะกะเป็นแล้วก็ต้องรักษาตามอาการไปเนาะบ่มีไผอยากให้เกิด แต่มันเกิดแล้วจะทำยังไงแล้วก็เสี่ยง นิลุยก็เสี่ยงเมลี่ก็เสี่ยงจะทำไงได้ แล้วก็ดูๆกันไป เดี๋ยวออกจากนี้แล้ว เดี๋ยวจะไปหาเด็กน้อยอยู่จะไปเบิ่งเด็กน้อยอยู่บ้านพัก เพราะว่าแพรวเพิ่นก็สิยุ่งยากผู้นั้นผู้นี้โทรหานางอยู่เนาะเดี๋ยวเราจะไปคือเราไปดูแลได้อยู่ ถ้ามีใครเป็นไข้เป็นอะไรแล้วก็จะให้สาธารณสุขเขามาตรวจจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวนิลุยจะเข้าบ้านพักแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปดูเด็กๆบ้างก็เป็นห่วงเทิงเด็กน้อยเป็นห่วงเทิงเจ้าของนี่แหละพี่น้องก็สิป้องกันเอาเจลแอลกอฮอล์ก็ซื้อมาแล้วพร้อมฉีดพร้อมอะไรก็ป้องกันกันเอาเนาะถ้าเราบ่เบิ่งก็ผู้ใดสิเบิ่งเขาล่ะเด็กน้อยแม่นบ่อันลูกๆอยู่บ้านพักก็หลายคนทีมงานก็หลาย ถ้าเราไม่ดูแลแล้วใครจะดูแลน้องๆ เราก็ต้องไปดูแลเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ตอนนี้ก็นั่นแหละค่ะ ขอแค่กำลังใจและสนับสนุนให้กำลังใจแค่นั้นพอนะคะ ขอบคุณ FC ทุกคนที่เป็นห่วงทีมงานเด้อบางคนว่าสิฝากยามาให้สิฝากสมุนไพรมาให้ก็ขอบคุณมากๆจริง ๆ นะคะ เมลี่ตอนนี้ก็ไข้แม่นบ่
บ่ทันได้ฮอดว่าแต่เพิ่นกำลังเบิ่งหุ่มๆอยู่
ปิดเกินใกล้เมลี่
ก็ยังว่าบ่อยากให้มาใกล้เนาะ
2 เมตรแล้วนะคะเนี่ย อยู่ห่างกัน2 เมตรนะคะ แต่มุมกล้องมันใกล้ ทุกคนอยู่บ้านพักนี้อยู่บ้านนิลุยกับบ้านให้เข้าใกล้นะคะนิลุยกับอยู่ห้องกับออฟฟิศแค่นี้ สู้ๆกันต่อไปค่ะพี่น้อง โอเคเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สู้ๆ